รายการที่สอง วันที่ เก้า มกราคม หกแปด ได้รับใบสั่งซื้อจากบริษัท อินเทค ลิฟวิ่ง มอลล์ จำกัด ลูกค้าต้องการพัดลมตั้งพื้น หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ ห้าพันสองร้อย พัดลมไอเย็น สอง เครื่อง เครื่องละ เก้าพันหกร้อย สำหรับเดือนมกรานี้ ทางบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อครบ สองหมื่น บาท ให้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าที่ระบบ Order to Cash รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า เพิ่ม วันที่เอกสาร ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองห้า ชื่อลูกค้า อินเทค ลิฟวิ่ง มอลล์ เพิ่มรายการ พัดลมตั้งพื้น หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ ห้าพันสองร้อย รายการที่สอง พัดลมไอเย็น สอง เครื่อง เครื่องละ เก้าพันหกร้อย สั่งครบ สองหมื่น บาท ได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดบันทึก